สวัสดีทุกคนก่อนนะลูกนะ สวัสดีพี่ๆแฟนคลับก่อนเร็วสวัสดีพี่ๆแฟนคลับก่อน สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ ว้าวสวัสดีข้าวเจ้า สวัสดีค่ะข้าวสากข้าวสากเป็นนางเอกของช่องวุ่นวายสตอรี่ร่วมเดือนพี่สวยโอ้ยรัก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 ทุกตัวรักทุกตัวรักทุกตัวทุกตัวรักเก่งและเก่งก็รักทุกตัวรักข้าวเหนียวลูกถึงหนูจะดื้อแค่ไหนก็รักรักข้าวสากที่สุดเลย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  คือ เก่งไปเจอคอมเมนต์นะฮะหลาย ๆ คอมเมนต์ที่เจอเราเอาเชือกคาดอกน้องข้าวเหนียวแล้วก็เป็นการล่ามใช้คำว่าล่ามนะฮะเป็นการล่ามไว้นะครับ พี่ๆเขางงว่าเฮ้ยไม่อยากให้ล่ามน้องเลย ปล่อยน้องได้ไหมเราอยากจะอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคนว่าเราไม่ได้ล่าม 24 ชั่วโมงนะฮะเราล่ามแค่ตอนที่คุณยายเข้ามาทำกับข้าวว่าหนูปีนรั้วไงลูก ถ้าปล่อยให้หนูไว้อยู่ตามลำพังอ่ะอยู่กับพี่ๆอ่ะหนูชอบปีนรั้วออกไปแล้วหนูก็ไปวิ่งตัดหน้าฟอร์จูเนอร์นะฮะเพื่อความปลอดภัยในระหว่างที่ไม่มีคนเฝ้าน้องคุณยายเข้าห้องน้ำคุณยายเดินมาทำกับข้าวอย่างเงี้ย คุณยายยงก็จะล่ามไว้นะครับทุกคน แต่ก็เวลาที่คุณยายออกไปนั่งดื่มกาแฟหน้าบ้านหรือแทบจะบ่อยๆ ครั้งที่คุณยายออกไปนั่งเฝ้าอย่างเงี้ยครับทุกคนเหมือนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลยยายก็จะปล่อยจ้าจ้าลูกข้าวสากพูดได้น่ารักจังเลยลูกยายก็จะเนี่ยปล่อยให้น้องวิ่งอิสระแบบนี้ และวันนี้เราจะพามาดูการนอนนะฮะของสี่ข้าวกับคุณยายกันว่าเฮ้ยนอนกันยังไงอ่ะเอาน้องขังไว้ผูกไว้ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วให้น้องนอนข้างนอกหรือเปล่าเปล่าเลยครับทุกคนเราจะให้ดูความน่ารักของทั้งสองยายวันและก็ยายยงนะฮะว่าเขานอนกันยังไงด้วยความที่เป็นห่วงสีข้าวเนาะขออนุญาตคุณยายนะครับพะดังฮัลโหล ข้าเจ้าสวัสดีลูกสวัสดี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 ข้าวสากด้วยเอ้ยสากคิดหอดพ่อพ่อไปใส่มาพ่อไปใส่มานี่โอ้ข้าวเหนียวก็คิดถึงเหรอลูกคิดถึงรักทุกตัวรักทุกตัวทุกตัวรักเก่งและเก่งก็รักทุกตัวและทุกตัวก็รักคุณยายเดี๋ยวเราจะให้ดูสองยายนะครับทุกคนนี่เราจะมารีวิวที่นอนของสองยายอันนี้คุณยายวันนะฮะ แม่นบอยายวันเจ้าขึ้นหน้าขาวใสไทยวัน อันนี้คือยายยงนี่คุณยายยงนะฮะและนี่คือสีข้าวของเราเองอันนี้คือข้าวเจ้าอันนี้คือข้าวเหนียวอันนี้คือข้าวสากและอันนี้คือเต้าสวยอย่าไปดมดักเขาอย่าไปดมดักเขา นี่คุณยายเขานอนโซฟานะทุกคนดูนี่เพราะอะไรเหรอเดี๋ยวเราจะให้ดูมุมนี้นะไม่กวนยายลูกไม่กวนยายไม่ขึ้นสากจะคิดหอดยายวันหน่อยสากอย่างนั้นกับยายวันใช่พ่อรู้แล้วว่าหนูพูดเยอะลูกพ่อรู้แล้วว่าหนูพูดเก่งอ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนตรงนี้นะฮะทุกคนกันดราม่าอีกนะว่าเฮ้ยให้น้องนอนข้างนอกแล้วคาดอกน้องไว้ล่ามน้องไว้24ชั่วโมงไหมบอเนาะไปสิไปเห็นเนาะยายยงกับยายวันทำไมไม่นอนบนบ้านเพราะว่า ห่วงหมานี่เลยใครที่บอกว่าเฮ้ยไม่สอนน้องสอนไม่ดีนี่ ความรักของคุณยายทั้งสองยายเบิ้งเนี่ยนอนเฝ้าหมา เปิดแอร์ให้หมานะครับทุกคนเปิดแอร์ให้หมาแล้วก็นอนเฝ้าหมาข้างล่างนะครับคุณยายไม่ยอมให้ข้าวเจ้าใช่ไหมลูกคุณยายไม่ยอมให้ข้าวเจ้าไปนอนข้างนอกใช่ไหมคุณยายแบบว่าคือประมาณว่าทุกคนคือถ้าปล่อยข้าวเหนียวไปข้างนอกก็จะต้องล่ามตลอด24ชั่วโมงใช่ปะก็คือไม่อยากล่ามก็เลยเอาเขาเข้ามาไว้ข้างในนะฮะแล้วก็ถ้าเข้ามาไว้ข้างใน ทั้งคอมพิวเตอร์สายฟงสายไฟยายก็กลัวว่าน้องจะกัดแล้วมันจะช็อตยายก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่นอนเฝ้าไปเลยให้มันจบๆเรื่องราวเห็นไหมยายเขาน่าเอ็นดูจะตายมันมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ถ่ายทอดน่ารักขนาดนี้ดูทุกคนดูหนึ่งอย่างตรงนี้นะเห็นไหมว่ายายเขาไม่ได้เปิดพัดลมนะ แต่ยายเขาเปิดพัดลมให้สี่ข้าวดูนี่ที่นอนเขาปูพัดลมให้แล้วข้าวเหนียวทำอะไรอ่ะลูกเหนียวทำอะไร มันมีคนบอกว่าล่ามหนูอุ๊ยหนูไม่เอาไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อหนูต้องเป็นเด็กดีกว่านี้
แม่อยู่บักข้าวเหนียวมึงต้องเป็นเด็กดีเด้นมเปรี้ยวมันเบิดแล้วมันก็จิ้มไปแต่แม่ขวดนมเปรี้ยวอะน่ะ
ยังกับประวัน อ๋อเยวันให้เปิดแอร์แล้วเหรออ๋อมีจังหวะเปิดจังหวะปิดแหมเมื่อกี้ก็เว้าไปเต็มที่เรียกว่าเปิดแอร์ให้ตลอด เหนียวเหนียวเหนียวไม่ร้อนนะยายเหนียวไม่ร้อนวันนี้อากาศมันเย็นมากเลยยายข้างนอกอ่ะข้างนอกตอนนี้อากาศประมาณ20องศานะฮะจังหวัดอุดรคือหนาวมากนะครับตอนนี้
แม่อยู่หนาวแห้งก็อย่างนี้บางขนนี่ขนลุกขนตั้งขนสั้นหมดแล้วไว้ดมดากได้ดมดากดมดากว่าให้เหม็นแต่ว่าดาก
อ่ะอันนี้คือนี่แหละทุกคนคือความน่ารักของสี่ข้าวกับคุณยายนะฮะสำหรับวันนี้ขอเอ้ยซากทำอะไรไม่ทำลายข้าวของนะเสื้อผ้าคุณยายลูก
สากไม่ได้ทำลายข้าวของสากเห็นหมดนะสากแล้วเอามาจัดการหมด
เอาเก็บไว้ให้คุณยายสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะโอ้ยเหนียวไม่ทำเนี่ยเห็นไหมผมมาเสียงดังแล้วน้องก็ตื่นกันหมดสำหรับวันนี้ขอตัวลาเหนียวไม่ทำพ่อลูกข้าวเหนียวข้าวเหนียว เดี๋ยวจะปิดไฟให้น้องนอนแล้วนะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดติดตามวุ่นวายสตอรี่นะฮะเดี๋ยวเราจะพาความน่ารักความน่าเกลียดความดื้อความวุ่นวายแบบนี้มาให้ชมในทุกๆวันนะฮะอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายอย่าทำพ่ออย่าทำพ่ออย่าทำพ่อ